สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับรายวิชาส่งเสริมการอ่านนะคะ และในวันนี้ค่ะจะอ่านต่อจากเรื่องเดิมค่ะนะคะ ก็คือบทที่ 7 ค่ะ เรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นค่ะ ในวันนี้เราจะอ่านในหน้าที่ 70 ถึง 75 ค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมที่จะฝึกอ่านแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
สระอึ กออึ กึ จออึ จึ ตออึ ตึ บออึ บึ ปออึ ปึ ออึ อึ ขออึ ขึ ฉออึ ฉึ ถออึ ถึ ผออึ ผึ สออึ สึ หออึ หึ คออึ คึ ชออึ ชึ ทออึ ทึ นออึ นึ มออึ มึ ลออึ ลึ สระอุ กออุ กุ จออุ จุ ตออุ ตุ บออุ บุ ปออุ ปุ ออุ อุ ขออุ ขุ ฉออุ ฉุ ถออุ ถุ ผออุ ผุ สออุ สุ หออุ หุ คออุ คุ ชออุ ชุ ทออุ ทุ นออุ นุ มออุ มุ ลออุ ลุ อ่านสะกดคำ มาซิ มอม้า สระอา สะกดว่า มอ อา อ่านว่ามา ซอโซ่ สระอิ สะกดว่า ซอ อิ อ่านว่า ซิ รวมกันเป็น มาซิ หึ หึ หอหีบ สระอึ สะกดว่า หอ อึ อ่านว่า หึ หอหีบ สระอึ สะกดว่า หอ อึ อ่านว่า หึ รวมกันเป็น หึ หึ ปุ ปะ ปอปลา สระอุ สะกดว่า ปอ อุ อ่านว่า ปุ ปอปลา สระอะ สะกดว่า ปอ อะ อ่านว่า ปะ รวมกันเป็น ปุ ปะ อ่านสะกดคำ ฮือฮือ ฮอนกฮูก สระอือ สะกดว่า ฮอ อือ อ่านว่า ฮือ ฮอนกฮูก สระอือ สะกดว่า ฮอ อือ อ่านว่า ฮือ รวมกันเป็น ฮือ ฮือ นะจ๊ะ นอหนู สระอะ สะกดว่า นอ อะ อ่านว่า นะ จอจาน สระอะ ไม้ตรี สะกดว่า จอ อะ จะ ไม้ตรี อ่านว่า จ๊ะ รวมกันเป็น นะจ๊ะ แม่จ๋า มอม้า สระแอ ไม้เอก สะกดว่า มอ แอ แม่ ไม้เอก อ่านว่า แม่ จอจาน สระอา ไม้จัตวา สะกดว่า จอ อา จา ไม้จัตวา อ่านว่า จ๋า รวมกันเป็น แม่จ๋า ฝึกอ่าน เขียนคำ ปุปะ นะจ๊ะ มะไฟ ใยบัว ตัวเมีย เขี่ยดู ผู้ดี สีดา อาตี พี่เก๋ เจ๊จู ทู่ทื่อ รื้อหา ฝาชี ดีใจ ใส่ฝ่ามือ ถือดีดี มีไร่นา ยาแก้ไข้ ฝึกอ่าน เขียนประโยค พ่อไปป่า พี่มีเสื้อผ้า แม่ถือโถยา ใบบัวดูภูผา ภูผามาหาใบโบก อ่านคล่อง ร้องเล่น ช้างอาบน้ำ ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำ น้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลัง ขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้ เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลาง หัวเราะพลาง คนรักช้าง ช้างรักคน กิจกรรมชวนคิดชวนทำ เด็กๆมาช่วยกันตอบนะคะว่าสำนวนนี้ตรงกับสำนวนว่าอะไรนะคะ ดูภาพแล้วมาลองคิดซิว่าควรจะเติมตัวอักษรอะไรลงไปคะ เรามาเติมไปพร้อมกันเลยค่ะ ตัวแรก เติม หอหีบค่ะ พอเติมหอหีบลงไปคำนี้จะอ่านว่าเห็นนะคะ ต่อมา เติมสระอาค่ะ พอเติมสระอาลงไปจะเป็นคำว่า ช้างค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เติมขอไข่ค่ะ ก็จะเป็นคำว่าขี้ค่ะ ต่อมาเติมสระอาลงไปก็จะได้คำว่าตาม และสุดท้ายเติมสระอาลงไปนะคะ ก็จะได้คำว่าช้างนะคะ พอมาอ่านเป็นสำนวนนะคะ ก็จะได้ว่า เห็น ช้าง ขี้ ขี้ ตาม ช้าง นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากฝึกอ่านกันไปแล้วนะคะ เรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ และในคาบถัดไปนะคะ ในรายวิชาส่งเสริมการอ่าน เราจะใช้หนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ซึ่งจะเรียนเรื่องบทที่ 4 ฝนตกแดดออกค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะเด็กๆ